ครับ ว้าย เดี๋ยวแม่มานะ เดี๋ยวแม่มานะครับ แม่ไปซื้อของเดี๋ยวแม่มานะ พี่ด้าไปกับแม่ไหม ไปปะ ฮ่าอ๋อไม่ไปเหรอลูก สวัสดีครับหรือยัง ถ้าง่วงตลอดเลยนะเนี่ย สวัสดีครับยัง สวัสดีครับสวัสดีครับแม่แม่นะ ขอบคุณแม่แม่นะคะ ทุกคนที่ติดตามแพนด้านะคะ ตอนนี้ยอดติดตามแพนด้า ขึ้น ในช่อง YouTube นะคะ อุ๊ยทุกคนเอ็นดูแพนด้ากันน่าดูเลย พี่ด้าขอบคุณมากๆเนาะ ขอบคุณมากๆเลย ขอบคุณแม่ๆมากๆเลย ไม่ว่าจะเข้ามาในช่องทางไหนนะคะ ทุกคนก็ขอบคุณมากๆแล้วกัน <laughs> หาวโชว์แล้วค่ะ เข้ามาดูความ ขี้บ่นของแพนด้า ความวุ่นวายของครอบครัวแพนด้าใช่ไหมลูก เอ๊ะ วุ่นวายไหม ฮะ นางคุยเก่งค่ะทุกคน ถ้าวันไหนอารมณ์ดีร้องเพลงด้วยนะคะ ทุกคน ถ้าแม่แม่ FC ที่ติดตาม แรกๆนะคะ จะรู้นะคะว่าพี่ด้านี่บ่นเก่ง คุยเก่ง แต่ตอนนี้เหมือนจะง่วงค่ะทุกคน ง่วงปะ ง่วง <laughs> ง่วงจริงไหมเนี่ย อ่ะ ลุก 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 เร็ว เร็ว น้องไปไหนกันหมดลูก ฮะ น้องไปไหนกันหมดนู่นทุกคน ด้า ด้าครับ ด้าครับ น้องไปไหนกันหมดเนาะ เอ๊ะ น้องซนไหมลูก <laughs> จะลืมตาไม่ขึ้นแล้วค่ะทุกคน ง่วงนอน แต่แม่ไปดูน้อง พาไปดูน้องแพนด้ากันค่ะทุกคน นี่ ซาต้า ต้า ซาต้า ซาต้าตัวแสบน้องชายสุดที่รักของพี่แพนด้านะคะทุกคน ดูทำหน้าดิ ดูหน้าตามาดิ ซาต้า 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 สวัสดีครับ สวัสดีครับยัง ปกติคุยเก่งค่ะทุกคนนี่แก้วเลยค่ะ ดูพี่ม้าดิ ทำไมนอนสิ้นหวังอย่างนี้ เออแม่คุยกับพี่ม้าก่อน คุยกับพี่ม้าบ้าง ม้า ม้า นี่ทุกคนพี่ม้าตะมงตะมูก ช้ำหมดเลยค่ะ น่าจะโดนน้องเนี่ยค่ะ ตีกันหรือเปล่าเด็กลูก มา อ่ะ เหลือใครเนี่ย นี่ นี่ คนว่ารออะไรเนี่ยคะ รอกินเปียกค่ะ ก๋วยจั๊บ ตัวใหญ่มากเลยค่ะทุกคน ก๋วยจั๊บตัวนี้ น่ากินเก่งค่ะ อ้วนตุ๊บเลยก๋วยจั๊บ นู่นนู่น คุณนายอลิสจะจ้องก๋วยจั๊บนะคะทุกคน จ้องตีเขาค่ะ เดินไปนู่นแหละ น้องลิศนะคะ ทุกคนเขาจะดักก๋วยจั๊บเลยค่ะ ดักหน้าดักหลังค่ะทุกคนจะรอตบเขา พอเห็นกล้องแม่นะคะ น้องลิศฉลาดค่ะทุกคน น้องลิศก็จะเดินทำเฉยเลยค่ะ จับจับสวัสดีครับยังลูกจับแม่นี่จับอุ้ย <laughs> ขึ้นไปแล้วขึ้นไปแล้วอ่ะไปไปไป ไปโดดขึ้นแล้ว อย่าไปกวนแมกนัมนะลูกอย่าไปทะเลาะกับแมกนัมนะ ดูพี่มะดูพี่มะ อ่ะจะไปแล้วค่ะทุกคนยังไงแวะมาดูแวะมา ให้ดูเด็กๆดูความวุ่นวายของแพนด้า จะไปแล้ว พี่ด้า bye bye ยัง bye <laughs> แม่ FC บอกว่าเอ๊ะพี่ด้าพูดได้จริงด้วยเนี่ยพี่ด้าพูดได้จริงด้วยไหม ได้ปะ ได้เนาะ ได้ พูดได้เหมือนคนเลยเขาจะชอบพูดคำตามหลังของแม่นะคะทุกคนแพนด้าเนี่ยนางฉลาดนะคะทุกคนแพนด้านี่นางจะจำคำแม่น แต่แม่ก็ สอนหมดเลยค่ะสอนทุกคนแต่ว่าไหวพริบนี่คือแพนด้านี่สุดยอดเลยค่ะสุดยอดแมวเลยค่ะทุกคน ถ้าเราถามหวยนางก็จะบอกเป็นตัวเลขถ้าเราถามอะไรอย่างเงี้ยนางจะรู้นะคะคุยเรื่องวัดเรื่องอะไรแพนด้านี่จะ สื่อสารหรือตอบโต้แม่ได้หมดเลยใช่ไหมลูกเนอะ เสียตั้งใจฟังแม่มากเลยเนี่ยคุยเรื่องวัดแล้วเนี่ยแม่ว่าจะชวนพี่ด้าไปวัดนะ ด้า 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 ไปปะ ไปปะ ชวนไปวัดนะไปเปล่า นะ ไปไหมครับ เขามอง นกมองอะไรข้างนอกนะคะทุกคนนี่มันมีหมาเตี้ยอยู่ข้างนอกนี่พี่ด้าก็นั่งมอง ไปแล้วค่ะทุกคนเอาพี่ด้า bye bye ก่อนลูกด้า bye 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 เดี๋ยว bye bye เดี๋ยว bye ครับ bye ยิ้มหวานให้ดูหน่อยเร็ว <laughs> โอเคครับไปแล้วนะคะทุกคนขอบคุณทุกคนนะที่ติดตามแพนด้ากับน้องๆนะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเอ็นดูแพนด้าหน่อยเนาะเนาะ เอ็นดูแพนด้าหน่อยนะแม่แม่ ค่ะสวัสดีครับ